สวัสดีครับ กลับมาใหม่นะครับ เมื่อสักครู่เราไปลงทะเบียนแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็ที่นี่เขาจะ strict นิดนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดู อ่า พาไปดูบรรยากาศในตลาด ที่เก๋ๆนะ แล้วก็ของกินเพียบเลยนะครับ แต่ว่าหมอต้องขออนุญาตย้ำอีกรอบว่าจะขอไม่ใส่แมสนะฮะตอนถ่าย เพราะว่า หนึ่งก็คือลองใส่แล้วเสียงไม่ได้ยินเลย แล้วก็ เอ่อ ร้อนมากที่นี่ร้อนจริงๆนะครับ แต่เดี๋ยวยังไงพอไลฟ์สดเสร็จจะรีบไปใส่เลย ไม่งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมจะฟังไม่รู้เรื่อง เสียงมันดังมาก คุณผู้ชมลองดูถ้าเสียงไม่เสียงไม่ชัดบอกด้วยนะฮะ อ่ะ ท่านไหนมาทายกันว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ ที่ตลาดแห่งหนึ่ง ใบ้ว่าเป็นตลาดแห่งหนึ่ง ให้ทายชื่อว่ามันคือที่ไหนนะครับ เอ๊ะ เรามีเห็นป้ายอะไรบางอย่างนะ จะใบ้ดีไหม อ่ะ เดี๋ยวเรากันแบบฉบับเต็มกัน เมื่อกี้แบบ ไม่เต็ม ให้ดูแวบๆนะ ตรงนี้ก็สวยอยู่นะ เมื่อกี้เมื่อสักครู่นะ เราก็เลยแบบเริ่มใหม่เลยแล้วกัน เดี๋ยวคุณผู้ชมตามไม่ทัน ที่นี่มันคือที่ไหนนะทำไมถึงมีแบบร้านค้านะ เยอะแยะเลยนะ ก็เป็นหนึ่งในไม่กี่ที่ที่ตอนนี้ก็ ยังเปิดอยู่นะฮะ เปิดได้เพราะมันเป็นเป็นตลาดนะครับ แล้วก็ มี แถวนี้จริงๆก็มันมีมีอะไรก็น่าเดินเล่นเหมือนกันนะ แต่ว่าก็เดินแบบร้อนๆนะ ร้อนแบบปานกลางค่อนข้างมาก อ่ะเดี๋ยวแวะไปถ่ายสตาร์บัคให้ดูอีกรอบว่าเมื่อกี้ เราเดินเลยมาละ ข้างหน้าจริงๆมีสตาร์บัคนะแต่เขาปิดไปละ ปิดชั่วคราวนะฮะ เพราะว่า ตอนนี้บ้านเราเขาให้ปิดสตาร์บัค เนี่ยเมื่อสักครู่เราเปิดแบบนี้ อ่ะไปดูของกินกันต่อ ท่านไหนมาแล้วทักทายได้เลยนะครับนะเมื่อสักครู่ขออภัยนะ คือผิดคิวกันนิดนึง นะ เนื่องจากมันเป็นรายการสดนะ ก็เลยแบบว่าเขาก็เลยงงๆกันนิดนึง อ่ะไปละ ไปลงทะเบียนมาเรียบร้อย อ่ะท่านไหนอยากดูที่นี่เมื่อกี้แอบดูแอบ survey นะของกินสวัสดีอีกครั้งนะคุณจิ๊บนะครับ อ่ายินดีอ่าได้ถ่ายต่อแหมลุ้นนะเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่รู้เขาจะให้ถ่ายมานะโหคุยไปคุยมานะเนี่ย ตอนนี้ตากล้องก็เงี้ยตอนนี้เปลี่ยนอาชีพเป็นตากล้อง อ่ะบะหมี่ไก่กรอบลาดย่า ปากชาเอาหมาล่านี่คุณผู้ชมเคยกินไหมหมาล่าเขาบอกว่ามันจะชาชาลิ้นนะหมอก็มองตรงไม่ค่อยกล้ากินนะกลัวพูดไม่รู้เรื่อง แต่กินไปแล้วพูดไม่รู้เรื่อง สวัสดีครับอ่ะพี่วาอ่ะมาเข้าประเด็นเลยแล้วกันเมื่อกี้เห็น เห็นอ่าผลไม้เนี่ยเก๋ๆอ่ะผลไม้เก๋ๆมาละทุเรียนนะฮะ เก๋ไหม นะทุเรียน โอ้นะก็ ความคมของของหนามนะถ่ายให้เห็นชัดๆเลย นะคมขนาดไหนนะโอ้สวยเลย นะมืออย่าไปโดนนะฮะ นะโอ้ยเออโซนนี้เป็นโซนผลไม้นะเขาก็ทำแบบอารมณ์แบบ มันกึ่งๆเป็นตลาดแบบสดอะแต่ว่าก็มีดูมีความแบบ มีความสะอาดมีความแบบว่า เออสบายนะลมก็เย็นนะถึงแม้ว่าตอนนี้แดดจะร้อนมากก็ตามข้างนอกนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบอารมณ์เหมือนเราเดินตลาดบ้านเราสมัยก่อนเนี่ยเนี่ยดอกมงดอกไม้ขายไหว้พระเนี่ยดูดิ เนี่ยร้านแบบขายไหว้พระนู่นนี่นั่น วันนี้พามาตลาดของจริงเลย นะตลาดของจริงโอ้ดอกไม้สวยมากเลย ดอกไม้สวยมากเลย อันนี้ไว้ไหว้พระป่ะฮะ วันนี้วันพระป่ะครับ อ๋อไม่ใช่นะฮะดอกไม้สวยนะขอถ่ายก่อนนะ อ่ะนี่มาแบบของจริงนะของจริงดอกไม้สวยๆดอกไม้จริงนะคุณผู้ชมนี่ดอกไม้จริงหมดเลย เฮ้ยนี่กล้วยไม้จริงป่าวะ กล้วยไม้จริงป่ะครับเอาปลอมนะ อ๋อโอเคแหมแม่ของปลอมไม่ถ่ายถ่ายของจริง นะ สวยมากเลยครับนะ อ่ากล้วยไม้ปลอมไม่ถ่ายนี่ถ่ายแต่นี่ดอกไม้จริงนะฮะ โอเคนะไปเดี๋ยวไปดูกันต่อวันนี้พาเดินตลาด ต้องบอกก่อนว่าตลาดนี้คือคือแบบ คือสังเกตเหงื่อหมอนะร้อน ร้อนได้ใจมากอุ๊ยเห็นแป๊บนึงของกิน เห็นของกินแป๊บนึง นะของกินนะโหนะ เนี่ยพามาเดินดูคุณผู้ชมจะได้หายเครียดเรื่องของเรื่อง เนี่ยเมื่อกี้ต้องไปลงทะเบียนเนี่ยโหนะร้อนมากเลยเดินอีกเดินอีกประมาณครึ่งโลนะ ลงทะเบียนกับเขาเสร็จเรียบร้อยเลยได้ถ่ายต่อ นะก็เป็นของกินแบบ แบบเหมือนเราอยู่แบบสมัยก่อนนะแต่ว่าที่นี่เขาทำดีนะเดี๋ยวเราพาไปดูมันมีหลายโซน นะที่ไหนทายด้วยนะจ๊ะแม่วาทายหน่อย นะของกินหมูย่งหมูย่างดูดิโห หมูกรอบอะโหน่ากินมากเลย อันนี้หมูกรอบใช่ไหมครับ โหนึกว่าหมูย่าง คุณผู้ชมดูนี่หมอเป็นคนชอบหมูกรอบมากเลยนะ ช่วงนี้นี่แบบ น่าจัดไหมเอาซูมเราจะลองซูมให้ที่สุดนะเอาแบบคุณผู้ชมแบบว่าทานข้าวไปด้วยกันได้เลย นะ โอ้น่ากินมากเลย อ่ะไปต่อฮะ อ๋อส้มโอนะส้มโอนี่เราไม่ค่อยให้เห็นบ่อยนะเราไปห้างเราไม่ค่อยเห็นส้มโอนะแต่ที่เราเห็น ของที่ไหนครับ อ๋อกาญจนบุรีเหรออ๋ออร่อยไหมอ่ะ ไหนขอดูเนื้อโชว์หน่อยอ่ะนี่โฆษณาให้เนี่ย ดูเนื้อโชว์หน่อยเออโอเคคุณผู้ชมมาทานเลยนะขอบคุณครับไม่เป็นไรเดี๋ยวขอนั้นต่อขอบคุณครับนะดูสิส้มโอขาวน้ำผึ้งนะฮะ วันนี้พามาเดินตลาด หวานมากนะครับ ขายดีๆครับ นะอ่ะไปต่อไปต่อ นะคุณผู้ชมอยากดูอะไรบอกนะที่นี่มันเหมือนตลาดสดอ่ะเดี๋ยวหมอหมอหมุนให้ดู มันเหมือนตลาดสดเลยอ่ะมันอารมณ์แบบ เนี่ยแบบตลาดแบบ คือแบบมันมีซอยแบบเยอะมากอ่ะไม่รู้จะไปเริ่มซอยไหนดีอ่ะเราเลยซอยกลางก่อนแล้วกัน อ่ะเจอเด็กๆแล้วนะเมื่อกี้หลงกันนะ นะเจอเด็กๆแล้ว อุ้ย เด็กสองคน เด็กๆบ๊ายบายหน่อยลูกเด็กๆชื่ออะไรครับเด็กคนนี้ เอ๊ะเด็กใครเนี่ยทำไมมาวางอยู่บนรถเข็นเนี่ย ชื่ออะไรครับ เด็กคนนี้ ดูสิไม่ให้ความร่วมมือเลยไม่เหมือนเมื่อวานเลย นะนี่กำลังอยู่บนรถเข็นนะ นะหาของกินเข้าบ้านอยู่วันนี้คุณผู้ชมนะเนื่องจาก นะเนื่องจากตอนนี้หมอก็ก็เรียกว่าว่างงานกระทันหันนะก็เลยจะต้องหาของกินเข้าบ้าน นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูต่อเลยให้เด็กๆรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ ดูสิเด็กๆไม่ให้ความร่วมมือเลยอ่ะ นะไปไปซ้อมมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ ไปซ้อมมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูต่อครับของกิน วันนี้ก็ของกินแบบเยอะเยอะมาก เยอะมากสุดๆเยอะมากสุดๆเลย เนี่ยถึงขั้นมีเขามาถ่ายรายการด้วยนะตลาดนี้ นะคุณผู้ชมก็ท่านไหนทายถูกนะบอกด้วยนี่เขามาถ่ายรายการเนี่ยดูสิ เค้กน้ำปลานะน้ำปลาหวานด้วยดูสิ โอ้โหนะถ่ายรายการเนี่ยน้ำปลาหวานเหรอ โอ้นี่นี่เหมือนเราเหมือนเราถ่ายรายการให้เขาเนี่ยนี่เขาถ่ายรายการกันอยู่จริงๆ แสดงว่าที่นี่ดังจริง สวัสดีครับคุณธีราพรครับนะท่านไหนมาแล้วแบบนะแก้เครียดเอานี้นี่นี่มะม่วงน้ำปลาหวานเหรออันนี้คือมะม่วงใช่ไหม แสดงว่าอันนั้นก็คือน้ำปลาหวานใช่ไหมฮะพอดีว่าไม่ไม่ค่อยเคยกินนะ นะโอ้โหนะนี่อ่ะขออนุญาตถ่ายตรงนี้ จะได้ หายเลี่ยนนะฮะท่านไหนอยู่เมืองนอกเลี่ยนๆอันดูนี้เลยอันนี้คือน้ำปลาหวานใช่ไหมครับโอ้โหน่ากินมากเลย เห็นสีสันเนี่ยขออนุญาตนะฮะสีสันน่ากินมากเลย น่ากินมากเลย โอ้แถวนี้ของของน่ากินจริงคุณผู้ชมนี่คือต้องบอกก่อนว่า เนี่ยไม่รู้จะถ่ายได้หมดไหมมันเยอะมากเลยนะนี่ก็เริ่มจะหิวแล้วนะเมื่อกี้เสียเวลาไปลงทะเบียนสักพักใหญ่ๆอ่ะเดี๋ยวดูต่อเมื่อกี้ของกินแล้วเราก็ไปดูอะไรต่อดี มันมีมุมสวยๆอ่ะหลายมุมเลย นะของกินก็โอ้ยนี่อะไรเนี่ยนี่สังเกตนะเวลาตอนที่หมอมาพาไปห้างเราจะไม่เห็นอาหารแบบนี้นะ แบบปลาแบบสลิดปลาแบบปลาแห้งอะไรเงี้ยคือเขาไม่ขายในห้างอ่ะอุ้ยขออภัยเขาไม่ขายในห้างอ่ะ เขาขายกันแบบที่แบบเนี้ย อุ้ยอ๋อแบตแบตนะ โอ้ทำไมแบตเกิดอาการ แบตอ่อนๆนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมสักครู่หนึ่ง คือเขาเป็นของที่เขาไม่ขายในห้างกัน นะฮะ เขาจะขายแบบเดี๋ยวขอเปลี่ยนแบตสักครู่นะคุณผู้ชม เขาจะขายนอกห้างเพราะว่าในห้างมัน มันแบบ มีกลิ่นหรือเปล่านะไม่แน่ใจ คุณผู้ชมสักครู่นะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนแบตนิดนึง อย่างนี้เป็นนอกสถานที่นะครับมันก็อาจจะ ค่อนข้าง เอ่อ ชุลหุกนิดนึง ขออภัยคุณผู้ชมนะกล้องจะสั่นนิดนึงตอนนี้กำลังเปลี่ยนแบตนะครับ โอเคเรียบร้อยนะ น่าจะกลับมาดีแล้ว โอเคกลับมาเป็นปกตินะครับขออภัยขออภัย นะ อย่างนี้สัญญาณไม่ดีอ่ะไปดูต่อโหนี่ก็ปลาสลิด นี่ปลาสลิดอบปลาสลิดอบแห้งเลยเหรอฮะ อืมน่ากินอันนี้ปลาสลิดเหรอครับ ของที่ไหนครับ
เป็นของสุพรรณนะคะ
สุพรรณเหรอโหมาไกลมากเลย น่ากินนะเดี๋ยวถ่ายเสร็จเดี๋ยวขอแวะมาซื้อนะจ๊ะ เดี๋ยวโปรโมทให้ก่อนนะ โทรสั่งได้ปะ
ใช่
เนี่ยนะนี่ถ่ายป้ายชัดๆสลิดทิปนะฮะ โอเคนะมีเบอร์ติดต่อคุณผู้ชมนะอยากสั่ง ต่างประเทศส่งปะ ส่งได้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยว
ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะแบบ มาเสร็จแล้วก็
อ๋อเหรอโอเคนะอ่ะท่านไหนอยากกินปลาสลิดนะอ่ะมีเบอร์แล้วให้เห็นชัดๆนะลองโซลองโทรถามเอาดูแต่น่ากินจริงขอบอก ขอบคุณนะครับ นะน่ากินจริงขอบอกอ่ะเดี๋ยวเราเราพาไปโซนอื่นบ้างดีกว่าเฮ้ยเห็นหมูหมูกรอบทำไมหมูกรอบเยอะจัง หมูกรอบเยอะจังเลย ที่ต้องบอกว่าเป็นแบบ เป็นตลาดที่แบบว่า ของหมอว่าเยอะจริงนะเยอะมาก เยอะจนแบบ เดี๋ยวเราจะคงจะแบบหิวกันจัดๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับไปผ่อนคลายกันบ้าง นะมัวแต่กินเดี๋ยวจะไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดที่แบบว่า ผ่อนคลายกันนิดเดี๋ยวจะท้องร้องกันหมด นะครับไปเดี๋ยวเราไปต่อเขามีอีกโซนหนึ่ง เฮ้ยน้ำพริกอ๋อเมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายน้ำพริกนี่ อ่ะถ่ายน้ำพริกฝากนิดนึงของพวกนี้เราไม่เห็นในห้างแน่นอนนะฮะโอ้โหแต่ละอย่างนี้ดูท่าทางจะเผ็ดมากเลย นะเผ็ดมากเลย โทรสั่งได้ไหมฮะ อ่าถ่ายเบอร์ให้ก่อน เดี๋ยวถ่ายเก็บไว้โทรมาสั่ง อ๋อมีไลน์ด้วยนะครับเนี่ยมีไลน์ด้วย โอเคนะน้ำพริก นะหิวน้ำพริกก็โทรสั่งเอาเลยนะครับ อันไหนอันไหนมีคืออะไรบ้างครับช่วยช่วยอ่าช่วยแบบพอดีผมไม่มีความรู้เรื่องน้ำพริกเชิญครับ
จะเป็นน้ำพริกกะปิค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำพริกลงเรือ
ฮะ
อันนี้จะเป็นหมู
อันไหนเผ็ดสุดฮะ
อันไหนเผ็ดสุดจะเป็นพริกเผาค่ะ
โอ้โห โอ้โห
จะเป็นอันนี้ค่ะ
นี่มันมันส่งไม่ส่งไปต่างประเทศเขาเขาให้ส่งไหม
ส่งได้ค่ะ เพราะว่ามันแห้งเก็บได้เก็บได้นานจ้ะ
ส่งได้ใช่ไหม อ๋อคุณผู้ชมอยากอยากทานไหมเดี๋ยวจะได้ซื้อฝากเลย นะไม่รู้ว่าส่งไปแล้วเขาจะตีกลับไหมเนี่ยความเผ็ดระดับระดับสิบ
อันนี้เผ็ดเผ็ดสุด
เผ็ดสุดเลยนะแล้วแล้วอีกสักสองสามอย่างนี่ครับช่วยช่วย
ค่ะ อันนี้เป็นนรกปลาช่อนย่าง
ครับ
แล้วก็มีแมงดาก็มี แล้วก็เป็นปลาร้าส่วนใหญ่เขาถ้าไปเมืองนอกเขาจะเอาปลาร้าไปใช
อ๋อ ครับ เอาเหรอเดี๋ยวซูมก่อนนะเอานี่ปลาร้าเลยเหรอเนี่ย
่ มีทั้งสดแล้วก็เป็นแบบสุกแล้วก็มี
สุกก็มีนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคได้เดี๋ยวขอเดินอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอาจจะไลน์เอานะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ นะแหมแม่ค้าก็อธิบายให้น่ารักเป็นอย่างดีนะ อ่า อ่ะเราไปต่อเดี๋ยวพาไปดูตอนจบแล้วจะได้แบบว่าไม่หิว เด็กๆไปไหนแล้วไม่รู้นะ เด็กๆให้ความร่วมมือหรือยัง
ดัง
อ่ะเด็กๆครับเด็กๆอ่ะทักทาย ทักทาย พี่ๆเขาหน่อยเร็ว ซ้อมไหมอ่ะซ้อมยัง เอายังไม่ซ้อม เด็กๆงง เดี๋ยวขอดูหน่อยอ่ะดูโดนเด็กๆกินนะแก้สิ่ง อ่ะเด็กๆครับ อาวิน ดูสิเขินดิตอนซ้อมไม่ได้อยู่เลย ดู ร้อนเหรอลูก
กินได้แล้วครับ
ไปก่อน <laughs> โอเค นะฮะเดี๋ยวเราสุดท้ายเราไปดู ดูอีกนิดนึงอีกโซนหนึ่งเมื่อกี้เรา มีนอกจากเขามีของกินแล้วเขาก็ยังมี อะไรให้ดูด้วยนะครับ โหเดี๋ยวผมต้องมาอีกรอบนะคุณผู้ชมถ้าอยากให้มาอีกรอบบอกเนาะต้องทำเรื่องก่อน <laughs> เดี๋ยวโดน interrupt นะฮะ ขนมนะขนมนี่เราก็เป็นขนมแบบไทยๆเนาะอ๋อนี่ขนมนะขนมไทยๆตุ๊บตับ นี่ครับนี่ตุ๊บของที่ไหนจ๊ะ ของกรุงเทพปะอ๋อนี่กรุงเทพ มาจากไหน อ๋อเพชรบุรีเลยเหรอโอ้โหนี่ นี่เรามาอยู่ตลาดกรุงเทพ ขออนุญาตถ่ายไปนะฮะจะได้โปรโมทร้านชื่ออะไรนะครับ โอ้โหนะจากเพชรบุรีเลยอ่ะเนี่ย โอ้โห สุดยอดนะสุดยอดเดี๋ยวแวะมานะจ๊ะเดี๋ยวขอเดินก่อนแล้วนี่นี่คืออะไรครับ
เผือกกวนค่ะ
เผือกกวน อ๋อเหนียวไหม
ไม่เหนียวพี่หวานน้อยอร่อยมาก
หวานน้อยอร่อยมากนะ
ใช่แต่ขนมในร้านอ่ะมันหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
ชาววังใช่
ครับ
แต่อันนู้นอ่ะเรารับ
อ๋อรับมาโอเคอันเดี๋ยวแม่ค้าทักทายหน่อยนะถ่ายถ่ายวิดีโออยู่ ครับ โอเคเดี๋ยวแวะมาใหม่ครับ นะโอ้โหนะ นี่นี่นี่ไม่น่าเชื่อนี่มาถึงนี่เมื่อกี้เพชรบุรีแล้วก็อะไรนะ มีสุพรรณด้วยนะนี่อะไรกันไม่รู้เนี่ย นี่เรามาตลาดทีเดียวนี่เราได้ขนาดนี้เลยเหรอฮะเนี่ย ที่นี่ก็ไม่คิดว่าจะ เอ่อเดินทีเดียวนี่ได้หลายจังหวัดเลยนะฮะ แต่สุดท้ายตอนจบ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวจะพาไปดูส่งท้ายกับ อ่าหลังจากเราช้อปปิ้งกันเสร็จนะก็ พามาดูอะไรที่มันผ่อนคลายนิดนึง โหแบบต้องบอกก่อนว่าเหงื่อท่วมตัวนะพูดได้แบบอย่างเดียวเลยเหงื่อท่วมตัว พาเราไปดูกันดีกว่าโอเค นะตอนนี้คุณผู้ชมครับก็เฮ้ยทำไมกล้องสักครู่นะ กล้องเกิดอะไรขึ้น ทำไมกล้องมันเออเออนะฮะคุณผู้ชมสักครู่หนึ่งโอเค นะก็อยากให้คุณผู้ชมดูรายการแล้วก็แบบไม่เครียดนะครับตอนนี้ก็พยายามจะหาอะไรที่แบบผ่อนคลายมาดูกันก็วันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่หมอตั้งใจจะเตรียมไว้นะคือพามาดูของกินพาอะไรแบบหายเครียดอะบางทีแบบเราไม่ได้กลับมาเมืองไทยรอบนี้ก็ดูไปก่อนกลับมาเมื่อไหร่มาจัดนะฮะก็วันนี้ก็เป็นจุดประสงค์ที่เราทำ หมอไก่ไลฟ์สไตล์ขึ้นนะครับสุดท้ายขออนุญาตลากับบรรยากาศสวยๆผ่อนคลายนะมีเสียงน้ำตกด้วยนะครับจะได้มีความสุขทุกครั้งที่ติดตามรายการของเรากันพบกันใหม่ในตอนหน้าอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวเราทิ้งท้ายด้วยวิวสวยนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ นะเป็นฝูงปลาคาร์ฟนะโอ้โหมีน้ำตกด้วย เสียงแบบโอ้โหนะ เสียงแบบ เขาเรียกว่า ดูแบบผ่อนคลายเดี๋ยวขอถ่ายถ่ายใกล้หน่อยปลาปลาคาร์ฟตัวใหญ่มาก ใหญ่แค่ไหนดูเองนะฮะ นี่ปลาคาร์ฟนะฮะ ไม่ใช่อ่า ปลาสวายนะโหใหญ่มากเลย สวยสวยจริงๆอ่านี่ก็ฝากคุณผู้ชมนะ สวยๆ งามๆ ท่านไหนที่ยังไม่กลับเมืองไทยนะครับ ก็ ดูกันเพลินๆก่อนนะ มีโอกาสเมื่อไหร่ มามาจัดเองแล้วกัน ถ่ายเบอร์ให้หมดละ สั่งกันเองเลย นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ ขอให้อยู่ที่บ้านแบบมีความสุข ที่สุดนะครับ บ๊ายบาย